สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MYRK นะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบสังคมโลกูนะครับ หลังจากที่ผมหายไปนานนะครับ วันนี้มาทดสอบในเซิร์ฟเวอร์ที่มีคนอยู่ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็มีพรีเมียมด้วย อ่ะพรีเมียมหายไปแล้ว สงสัยเทพทูออกไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปทดสอบนะครับว่าสังคมนี้ เอ่อ ถ้าเกิดมันตีกันผมจะไม่อะไรกับสังคมแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดเขาท้าสู้หรือเขาไม่พิมพ์ easy หรือพิมพ์ toxic ใส่ อันนี้ผมค่อนข้างว่าเรียกว่าเซิร์ฟเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็โอเคครับ คนแรกก็ยังไม่ทดสอบนะนี่ area นะ ผมไม่รู้ว่าตัวเขาเป็น เออเขาเป็นมือใหม่แน่นอน แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาอยากจะทดสอบ เอ่อ กับผมหรือเปล่านะครับ คนนี้ก็น่าจะเป็นผู้เล่นที่นานแล้วล่ะนะ อืม นั่นแหละ เวลาแบบคนอยากสู้มักจะกดอย่างเงี้ยแหละครับ อืม เป็นเหมือนการแบบตอด ตอด ตอดเหมือนไม่รู้ว่าเขาทำเพื่ออะไรนะครับ อืม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาต้องกด skill อย่างเงี้ย เพราะว่าทำเพื่ออะไรผมเองก็ไม่รู้นะครับ อืม แล้วตรงนั้นมันอะไรนะ สู้กันเหรอ โอ้ ข้างหน้าครับท่านผู้ชม มีคนสู้กัน ว้าว มีคนสู้กันจริงๆด้วย เอ่อ โอ้โห ตีกันตรงนี้เลยเหรอ โอ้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 โห โอ้โห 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 โทกะระบาด โห ดูดูยิงใหญ่เลย <laughs> โอ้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  เขาเขาตีผมอ่ะเนี่ย ฮะ โอ้โห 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 ท่านผู้ชม พอแบบเขารู้ว่าผมเก่งปุ๊บเขาไอ้นี่เลยอ่ะ เขารู้ว่าผมเวลเยอะปุ๊บเขาถอยเลยเว้ย <laughs> เหมือนเองเล่นรุ่นผิดรุ่นนะครับ อืม แล้วทำไมพวกเขาไม่ตีกันนะ หรืออย่าบอกนะว่าพวกเขาเป็นเพื่อนกัน อะไรอ่ะ เขาพิมพ์อะไร อะไรเขายืนรออะไรอ่ะ เขายืนรออะไรอ่ะ อันนี้ ไฮ โอเคครับ สวัสดีครับ แอดมี เอ่อ โทษที ขอพอพาร์ต แอดมีผีค่อนข้างส่วนใหญ่นิวบี้มักจะชอบให้เราแอดนะครับ เป็นเรื่องปกตินะฮะ ซึ่งเขาอยากให้เราแอดเราแอดเขานะฮะ อันนี้ก็แสดงอารมณ์ที่แบบท่าทางแบบไม่พอใจแล้วก็ตีผมมาทีนึงแล้วเขาก็ทำการ reset character นะครับ เขา เขาแอดผมมาเนี่ย ผมพอเข้าใจเขานะว่าเขาอยากมีเพื่อนเก่งๆจะได้มาช่วยเหลือเขานะครับ มันเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมพวกมือใหม่เนี่ยถึงจะขอเราแอดนะฮะ คือเวลาเราเวลาเขาโดนลำบากเนี่ย เขาจะสามารถขอเราเป็นเพื่อนใช่ไหม เราก็จะขอ เขาจะขอเราให้แบบว่า ผมจะพูดยังไงดี เขาจะขอให้เรามาช่วยเขาหน่อย เข้าใจคำนี้ไหมครับ อืม ในฐานะเพื่อนนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้ก็ผมค่อนข้างว่าโอเคนะครับ ไม่ เอ่อ เละเทะจนเกินไป นะ โอ้นิชิกิ ผมไม่ตีนะ ผมปล่อยผู้เล่นใหม่ตีแล้วกัน เพราะว่าผู้เล่นใหม่เขาอยากได้เลเวล ตอนนี้ Roghoul ผมรู้สึกว่ากระแสค่อนข้าง drop ลงค่อนข้างเยอะนะครับ เหลือ เหลือ เหลือจาก หมื่นกว่าคนเล่นนะครับ ตอนนี้เหลือ หกพัน นะฮะ ซึ่ง ก็ต้อง ต้องให้คนสร้างนะครับ ขยันมากกว่านี้แล้วนะ เพราะว่า เอาจริงๆ อเล็กก็น่าสงสารนะครับ เขียนอยู่คนเดียวหรือเปล่า ผมเองก็ไม่รู้นะ แต่ผมเองก็อยากให้อเล็กพัฒนาสิ่งแปลกใหม่นะครับ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราพัฒนาสิ่งแปลกใหม่ได้ เอ่อ สิ่งที่เขาเรียกอะไรนะ ความที่เราแบบตั้งใจให้เกมนี้มันดัง หรือเราตั้งใจให้แบบเกมนี้มันบูม มันอาจจะเป็นผลตอบรับแทน แทนมาก็ได้นะครับ จากความพยายามครั้งนั้น ซึ่งก็เหมือนตัวผมตอนนี้นะครับ ตัวผมอาจจะทำคลิปตอนนี้เริ่มไม่สนุกแล้ว แต่ก็จะพยายามทำมันนะครับ เรื่อยๆนะ พยายามเล่นมันให้ดีที่สุด ก็โอเคนะครับผม คนนี้เขาบอกว่า my may red หมายความว่าไงอะ may red เมเรสเหรอ ผม ผม เม ที่แปลว่าเดือนเหรอ เรสที่แปลว่าสีแดง เดือนสี อะไรอะ เมษาสีแดง อะไรอะ เมเรสเหรอ ผมไม่ยุ่งแล้วกันนะครับ ปล่อยให้เขาฟาร์มไปนะ แต่แปลกนะครับ เซิร์ฟนี้มีต้องยี่สิบกว่าคน แต่เราเจอคนแค่เพียงสามคนในเซิร์ฟเวอร์ หรือว่าเขาจะอยู่ในห้อง พี วี พี กันนะ โอ้ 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 โอเค เราไม่ต้องไปช่วยเขานะครับ เราปล่อยเขาตีเองด้วยตัวเอง นะครับผม อะไรที่ทำด้วยตัวเองเนี่ยมันจะดีกว่าการที่ให้คนอื่นช่วย นะครับผม เพราะว่าการที่เราให้ให้คนอื่นช่วยเนี่ย เราจะไม่ได้เลเวลนะท่านผู้ชม เข้าใจคำนี้ไหม แต่คนเนี้ยเขาจะได้เลเวล ได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี ได้ทั้ง อาร์ ซี นะครับผม แต่ถ้าเราไปช่วยเขา เขาจะไม่ได้ทั้งเงิน ไม่ได้ทั้ง อาร์ ซี นะ เขามาเฮใส่ผม นะฮะ เราก็ไม่ควรจะพิมพ์ what นะครับผม what สำหรับ I noob no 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 นะครับผม เขาบอกว่าเขา noob นะฮะ ซึ่ง ผมว่าไม่ใช่หรอก คุณไม่ได้ noob หรอก คุณฝึกไปเรื่อยๆ เกมนี้มันเกม อาร์ พี จี ครับ คุณไม่ต้องสนใจว่าตัวคุณจะกากตอนต้นก็ได้ คุณสนใจแค่ว่าคุณจะทำยังไงให้ตัวคุณเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตข้างหน้านะครับ วันนี้มาแบบแนวปรัชญาคำคม ผมให้คุณตีทั้งวันเลย คุณก็ตีผมไม่เข้า damage คุณ ยังไม่ถึง เอ่อ เกราะหนึ่งของผมเลย นะครับ อืม แล้วทำไมทาคิซาวะเลยบอกแล้วว่าทาคิตัวนั้น เวลไม่ได้ถึง สองพัน ก็เลยฟาร์มชิกิ อันนี้มีโอกาสนะ อืม หนีด้วย หนี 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 หนีแบบงงๆ แล้วก็ไปฆ่าผู้เล่นใหม่ นะ ไปฆ่าใครไม่รู้ ที่ค่ายนี่อีกทีหนึ่ง นะครับ อืม จะลุมยิงผมทำไมเนี่ยฮะ คุณก็รู้ว่าคุณยิงผมไม่เข้า คุณก็ลุมยิงผมอีกเนาะ <laughs> อะไรของพวกคุณครับเนี่ย ตัวผมอาจจะไม่ได้เล่นโลกูนานนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ ฝีมืออาจจะ drop ลงไปเยอะนะครับ ลดเยอะมาก เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเลย นะครับ ผมไปเล่นเกม เอฟ พี เอส เยอะมากตอนนี้กับ โมบ้า ตอนนี้จะกลับไปเล่น โมบ้า หนักหน่อย นะครับ พอดีอยากขึ้น Challenger L นะฮะ อยากท้าทายตัวเองครับผม อยากเป็น หนึ่งท็อปร้อยใน เอ่อ ภูมิภาคเอเชีย นะครับ จะลองพยายามดูนะครับ ผมไม่รู้ว่าพี่แกเขา ต้องการอะไรกันแน่ ต้องการที่จะสู้เหรอ หรือยังไง อยู่ดีๆพี่แกวิ่งมาอาแล้วก็พา skill ใส่ <laughs> อะไรของพี่แกเขาวะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะชอบปาใส่ผู้เล่นใหม่นะครับ ไม่รู้เป็นโรคอะไรกันนะ คือแบบชอบตอดผู้เล่นใหม่เล่นอะ แล้วคนไหนเก่งกว่าก็จะหนีนะครับ หนีแบบ หนีโดยไม่ทราบสาเหตุอะ เออ แบบอารมณ์เหมือนแบบว่าผมเป็นคนใจร้ายขนาดนั้นนะ แบบตี ตีแบบคอมโบทีผมจะต้องวิ่งไล่ฆ่า นะที่ความจริงมันไม่จำเป็นนะครับ ผมไม่ให้ค่าพวกคุณมากเท่านั้นแหละ อะไรวะเนี่ยท่านผู้ชม ผู้เล่นใหม่ตีกันเหรอ อืม คนนี้ เขาจะใส่เกราะทำไมเหรอ ใส่เกราะแล้วมันตีแรงขึ้น เออ ใช่ มันตีแรงขึ้นแล้วมันก็นี่ โอ้ หายสองเลยว่ะท่านผู้ชม อืม อืม อะไรอ่ะ เนี่ยครับ สิ่งที่ผมเจอ ในเกมบ่อยมากนะครับ คือการไล่ตี เขาเรียกว่าเรียกลูกหลงเปล่าวะ ผมก็ว่าไม่ใช่ลูกหลงนะท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะเป็นการตีโดยตั้งใจด้วยแหละส่วนหนึ่งนะครับ ดูดิ ล้มแล้วนะ โอเคนะครับ เซิร์ฟเวอร์ก็มีประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า ส่วนวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม See you.